ถามเรื่องลุงพลลุงพลก็อยู่บ้านเขา ตอนนี้คดีมันอยู่ในศาลเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้แล้ว โดยมารยาทถ้าใครเป็นทนายความเขาไม่วิจารณ์แล้ว คดีมันอยู่ในศาลเนี่ยวิจารณ์อะไร นะคนที่เป็นทนายความเขาไม่วิจารณ์หรอก นะมันอยู่ในศาลแล้วพอฟ้องศาลแล้ววิจารณ์อะไรไม่ได้แล้ว อ่ามีคนถามว่าลุงพลจะแพ้ชนะมันมันตอบอะไรตอนนี้มันพูดอะไรไม่ได้แล้วแล้ว ขึ้นอยู่กับศาล โดยมารยาทจะไม่ไม่พูดถึงถ้าเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ อ่ามาถามว่าลุงพลจะรอดไหมโอ้โหตอบไม่ได้ คือฟ้องแล้วต้องเงียบเลยหุบปาก นะครับนะเออหุบปากบางคนถามว่าเออเออแม่น้องชมพู่เขายื่น คำร้องในคดีอาญาเพื่อขอค่า สินไหมทดแทนที่ลูกเขาตายอ่าสิบล้านแพงเกินไปไหมเออบางคนบอกสูงเกินไปคุณเป็นใครล่ะคุณไม่ใช่ศาล นะอย่าเสือกไปตัดสิน นะครับ นะมีคนบางคนบอกเฮ้ยเนี่ยเขาเรียกเนี่ยเอ่อพ่อเรียกห้าล้านแม่เรียกห้าล้านรวมเป็นสิบล้านบางคนบอกเรียกค่าเสียหายสูงเกินไปผมอยากจะถามว่าไอ้คนที่พูดเนี่ย ไม่ว่าเป็นนักกฎหมายหรือใครเนี่ยมึงเป็นใคร มึงเป็นศาลเหรอ แม่น้องชมพู่เนี่ยเขาอ่าโดยอัจฉริยะเนี่ยเขาดำเนินการให้ยื่นคำร้องเนี่ยเรียกคนละห้าล้านลูกเขาตายเนี่ย มีนักกฎหมายทนายความบางคนบอกว่าสูงเกินควร ผมอยากจะถามนะครับ ยิ่งถ้าเป็นทนายความในคดีอ่าแม่น้องชมพู่ด้วยอยากจะถามว่ามึงน่ะเป็นใคร มึงรู้ได้ไงมันสูงเกินควรน่ะคนที่จะบอกว่าสูงเกินสูงเกินควรคือศาลไม่ใช่มึง นะครับเพราะนั้นเนี่ยถามเรื่องแม่น้องชมพู่อะไรก็บอกไปอะนะครับคนที่จะบอกว่า นะจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่เรียกเนี่ยสูงเกินไปเนี่ยคือศาลไม่ใช่มึง นะไม่ใช่มึง นะครับยิ่งมึงเป็นทนายความอยู่ในคดีนี้มึงไม่ควรที่ที่จะแหกปากเลยเพราะอะไรไหม เพราะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะมันมันไม่ใช่เรื่องของมึงมันเป็นเรื่องของศาลที่ศาลจะบอกว่าพ่อเรียกห้าล้านแม่เรียกห้าล้านลูกน้องชมพู่ตายบางคนบอกโอ้โหสูงเกินควรได้ได้ได้ไม่กี่แสนไม่กี่หมื่นหรอก นะ นะคนพวกนี้บางคนประกอบวิชาชีพทนายความบางคนเป็นนักกฎหมาย นะมึงไม่ได้รู้จักอะไรเลยนะคดีมันอยู่ในศาลมึงจะรู้ได้ไงมันสูงเกินควรมันอยู่ที่ศาล ศาลจะเป็นคนบอกไม่ใช่มึงเป็นคนบอก นะทนายความบางคนในคดีน้องชมพู่บอกว่าอะไรโอ๊คไม่ต้องห่วงครับคดีนี้เราชนะแน่ลุงพลชนะแน่มึงรู้ได้ไงล่ะ ฮะ มึงมึงรู้ได้ไงมึงไป ยิ่งเป็นทนายความจำเลยในคดีน้องชมพู่เนี่ยในคดีจำเลยเนี่ย เนี่ยทนายลุงพลทนาย ป้าแตนทนายนายชัยพลหรือนางแตนเนี่ย นะนะมึงไปไลฟ์สดกันแล้วมึงบอกว่าโอ้โหคดีนี้เราชนะแน่ไม่ต้องวิตกกังวล เชื่อผมเราชนะแน่ นะครับ มึงไปพูดแบบนั้นได้ไงคดีมันอยู่ในศาล มันเป็นเรื่องของศาลศาลจะเป็นคนตัดสินไม่ใช่มึงตัดสิน นะ นะมึงพูดได้ยังไงว่าคดีชนะแน่ มึงเป็นใครอ่ะคดีอยู่ในศาลเนี่ยมันไม่ไม่มีใครบอกได้นอกนอกจากศาลแล้วมึงรู้ได้ไงว่าศาลจะตัดสินยังไงนี่ก็ฝากบอกไปยังนักกฎหมายทนายความ เข้าใจไหม เนี่ยไอ้คดีน้องชมพู่เนี่ยมีคนถามมาใครแพ้ชนะตอนนี้จะไปตอบได้ไงมันอยู่ในศาล จะไปรู้ได้ไงว่าลุงพลจะรอดหรือจะติดคุกหรือจะโดนประหารชีวิตมันเป็นได้หมด เพราะฉะนั้นอย่าโม้เลยพวกนักกฎหมายทนายความยิ่งเป็นทนายความอยู่ในคู่คดีเนี่ยไม่ควรพูดแต่ถ้าไม่ได้ประกอบวิชาชีพเนี่ยไม่เป็นไรแล้วแหกปากเข้าไปเถอะ เพราะอะไรเพราะไม่มีความรู้หาอะไรก็พูดไป เนี่ยนี่พูดชัดเจนแล้วนะ นะนะครับจะไปบอกได้ไงโอ้โหจำเลยชนะแน่ไม่ต้องห่วงครับ สบายใจไม่ต้องคิดตกกังวล นะไม่ได้ไม่มีใครก็ทำมึงเป็นใครไปชี้นำศาล ฝากไว้แค่นี้นะครับอืม อาจารย์ครับเคยโดนคดีเสพจะสอบตำรวจได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ ไม่เคยเป็นตำรวจแล้วลองไปถามตำรวจดูแล้วกัน นะว่าเคยคดีเสพจะไปเป็นตำรวจได้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะ นะเพราะว่าถามมาก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง นะเพราะว่าไม่ใช่ทนายเทวดานะ นะครับก็เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกัน ด่าถูกตัวจะมีความผิดไหมด่าถูกตัว ก็มีความผิด นะถ้าเขาเสียหาย ยกเว้นเรื่องที่คุณด่าเนี่ยเป็นประเด็นสาธารณะประชาชนได้ประโยชน์ แต่ถ้าเกิดไปด่าเขาเนี่ยไม่ว่าด่าใครก็แล้วแต่เนี่ยถึงแม้ด่าถูกตัวเขาเสียหายแล้วประชาชนไม่ได้ประโยชน์อ่ะ มันก็มันก็ผิดอยู่ดีอ่ะ ยกเว้นเป็นเรื่องที่ประชาชนได้ประโยชน์นะครับอืม สำหรับผู้สูญเสียไม่มีคำว่ามากหรือน้อยไปหรอกครับนี่นะเนี่ยเนี่ยคนนี้พูดดีไงลูกเขาตายมึงจะไปตีราคาห้าล้านสิบล้านหรือห้าแสนห้าหมื่น นะครับมึงจะไปตีได้ไงมึงเป็นใคร ถ้าเกิดลูกมึงตายเงี้ยมึงไปตีราคาเอาห้าแสนไปอะไรต่างเอา สองแสนอะไรเงี้ย อ่าแสดงว่าพวกมึงก็คือพวกที่มาจากนรก นะเป็นพวกที่มาจากนรกมาเกิด นะถึงไปตีราคาคนราคาเท่านั้นเท่านี้ นะครับอืมนะ อืม เข้าใจนะครับอืม เออมีบางคนบอกว่าสอบตำรวจไม่ได้ครับเพราะมีประวัติอ่าก็แล้วแต่นะครับ จุกรู แล้วทนายรู้ได้ไงว่าใครผิดใครถูกกูจะไปรู้ได้ไงว่าใครผิดใครถูกนะ นะครับเนี่ย เอ็ม ที เอช ถาม และกูจะไปรู้ได้ไงว่าใครผิดใครถูกกูไม่รู้ คดีอยู่ในศาลแล้วคดีน้องชมพู่เนี่ย จะให้ กูไปบอกว่าผิดผิดถูกกูกูไม่รู้กูไม่ตอบ เพราะบอกแล้วไงตะกี้นั่งฟังนะใครเป็น เอฟ ซี ทนายใครทุกนี้ต้องฉลาด เวลาอาจารย์พูดแล้วฟังนะ นะต้องฉลาดครับ นะถึงบอกว่าต้องมาอบรมกับอาจารย์เนี่ยนะครับมาอบรมครับจะได้รู้ครับชัดเจนนะ ชัดเจนไหมครับเออนะอืม คดีหมิ่นเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งเป็นทั้งอาญาและแพ่ง อาญาก็เรียกว่าหมิ่น แพ่งก็เรียกว่าละเมิด นะละเมิดเนี่ยก็คือหมิ่นนั่นแกหมิ่นทางแพ่ง หมิ่นทางแพ่งกับหมิ่นทางอาญาไม่เหมือนกัน นะเข้าดูมาแล้วก็ช่วยแชร์ครับแชร์ไปครับ แชร์ไปยังเพจของพวกคุณแชร์แชร์แชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆเป็นรายการที่ให้ความรู้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ นะโดยทนายแก่ๆคนหนึ่งที่ชื่อเดชาใกล้เกษียณแล้ว ตราบใดที่ยังมีแรง ออกมาให้ความรู้กับประชาชนก็จะจะทำแบบนี้เช้าเย็นเช้าเย็นเรามีเวลาว่างก็มา เพราะเราแก่แล้วไม่นานก็ตายแล้วนี่ใกล้หกสิบแล้ว ทางอาญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จไปด่าเขาเสียหายก็ผิด นะครับแต่ทางแพ่ง ต้องเป็นกรณีที่ว่าฝ่าฝืนความจริงถึงผิด เข้าใจไหมทางแพ่งนะทางแพ่ง นะถ้าเรื่องจริงทางแพ่งไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายแต่ถ้าเรื่องจริงไปด่าเขาผิดอาญา นะครับนะผิดอาญานะครับ นะแล้วบางคนไปด่าเขาเป็นจระเข้น้อย เป็นเดรัจฉานอย่างเงี้ยก็ผิดชัดเจนครับ นะยกเว้นคนที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็กล้าด่าเขาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายก็เป็นการดูหมิ่นโดยการโฆษณามีความผิดอยู่แล้ว นะแต่คนที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็ด่าเข้าไปครับ ด่าเขาเสียหายหายครับสนุกปาก นะครับนะอันนี้เล่าให้ฟังนะได้ความรู้นะ คดีถึงศาลแล้วเราต้องรอศาลตัดสินอย่างเดียวถูกต้องแล้วครับ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ต้องฉลาดถูกต้องที่สุดจุกรู นะครับ อ่า นะครับนี่นะครับอืมเข้าใจนะ รายการเราให้ความรู้แบบเต็มที่เลยอ่ะ แชร์กันไปกดติดตามกดเพจกดอะไรจะเยอะ เออนะครับ นะวิธีการป้องกันดีที่สุดก็คืออย่าเสือกไปด่าเขา นะบางคนเนี่ยทั้งโง่ทั้งจนเลยแต่เสือกไปด่าเขาพอด่าเสร็จแล้วก็คราวนี้ก็ร้อง ร้องแล้วครับร้องไห้ร้องห่มแล้วครับเพราะอะไรไม่มีตังค์แค่นี้เขาอะ โง่ด้วยเสือกด้วยอย่าเชื่ออาจารย์ อย่าทั้งโง่ทั้งเสือก โง่เสือกจนแต่เสือกไปด่าเขาทั้งโง่ทั้งเสือกทั้งจนแต่เสือกไปด่าเขาพอด่าเสร็จก็ตังค์ไม่มีจ่ายก็ต้องรอกราบตีนเขา นะกราบตีนเสร็จต้องร้องไห้ร้องห่ม นะครับนะหลายคนนะฮะ